สวัสดีครับ ตามใจพีมครับ วันนี้ตามใจพีมมาหาปลา ไป ปล่อยเนาะ วันนี้มาทำบุญแบบว่าซื้อปลาไปปล่อยก็คือทำบุญปล่อยปลาเนาะ ตอนนี้ก็มากับป๋าต้นนะครับผมตอนนี้เราก็ถึงตลาดสดละงูแล้วครับผมเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าจะซื้อปลาแบบไหนนะครับผมมาดูกันนะครับขออนุญาตกลับกล้องนะครับ ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันครับผม นี่คือตลาดสดละงูเลยนะครับผม ง่ายๆเลย ตามตลาดสดก็จะมีปลา มีไก่นะ ก็ว่ากันไปเนาะตลาดสดนะมันก็ชื่ออยู่ว่าตลาดสด กุ้งสดๆ มาดูกันนะครับว่าเราจะเลือกปลาแบบไหนเนาะ เหมาะสมนะครับผมอันนี้ เป็น เดี๋ยวจะให้พี่เขาเลือกตัวที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อยเนาะ เป็นปลาดุกใช่ไหมครับพี่ ฝากร้านได้เลยครับฝากร้านได้เลย โอ้ ต้องจับเขาอะเนาะมาใส่ โอ้โอ้ โอ้ย ดิ้นซะ โอ้ย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่คือต้องให้พ่อค้าเลือกให้นะเพราะว่าผมไม่กล้าจับเอง <laughs> ขนาดปาดต้นยังต้องถอยออกไปเลย <laughs> ผมเองก็ต้องถอยเพราะผมก็ มันสะบัดอะ มันดิ้น แล้วเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำให้เขาเนาะให้เขาว่าอากาศหายใจ โอเคเดี๋ยวเรา ผมก็ซื้อเป็นปริมาณ9ตัวนะครับผม ก็ตีว่า2 กิโลพอดี มั้ง แล้วก็ ให้เขาได้หายใจเนาะ โอเค
มันตาย
ครับผม
ไม่เรียกอะไรได้ มันตายแล้ว
เราได้ปลาแล้วเนาะก็ประมาณ240 บาทนะครับผม ก็2 ถึง 3 กิโล ถือว่าไม่แพงนะ การที่นี่ไม่เป็นครั้งแรกของผมนะที่ทำบุญปล่อยปลา จริงอยู่ว่าเราฟังธรรมะเราฟังอะไรมันก็ช่วยบรรเทาแต่มันช่วยแค่ บรรเทาความทุกข์เราได้แค่ ไม่มากอาจจะไม่มากอาจจะบางคนอาจจะมากไปอาจจะมากสำหรับเขา นะ แต่ว่า บางคนเนี่ยเขาก็แบบว่าต้องการแบบ แก้ไขตรงนี้ก่อนอะไรพวกเนี้ย เราก็เนาะ ตามที่ทุกคนสะดวกว่าบางคนบอกว่าฟังธรรมะดีกว่าอะไรเงี้ยดีกว่าไปปล่อยนกปล่อยปลา ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองใช่ไหมล่ะ จริงครับจริง แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมก็แบบอยากเพื่อความสบายใจของผมเอง ขอให้ทุกคนยอมรับการตัดสินใจของผมด้วย เพราะว่าที่ผมทำบุญครั้งเนี้ยผมตั้งใจมีความตั้งใจมากๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา ไป ขับรถเดี๋ยวผมไปขับรถต่อแล้วก็เดี๋ยวให้การบรรยายจะเป็นหน้าที่ของป๋าต้นนะครับผมโอเค เจอกันครับ นี่เดี๋ยว รอบนี้ป๋าต้นขับให้ เดี๋ยวเราได้ถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะ ผมไม่เคยได้มาถ่ายแบบ คลิปวองตอนเช้า ให้ชื่อว่าอะไรเดีย หาปลาเฮ้ย หาปลาไปปล่อยซื้อปลาไปปล่อย
ซื้อปลาหน้าเขียงไปปล่อย
ซื้อปลาหน้าเขียงไปปล่อยนะครับผมชื่อคลิป ซื้อปลาหน้าเขียงไปปล่อย ครับผม
อ๋อซื้อชีวิตเขาที่เขากำลังจะโดนสับหัว
เหมือน ใช่คือป๋าต้นบอกว่าซื้อชีวิตเขาปลาที่โดนกำลังจะโดนสับหัว ก็ลองนึกดูแล้วกันครับว่าตอนสับหัวมันรู้สึกยังไง เราเห็นแล้วตอนแรกเรามันเหมือนกับว่าเขาสับปลาต่อหน้าต่อตาเราอ่ะ เราก็ซื้อชีวิตเขาอ่ะไว้นะครับ ผมซื้อมาทั้งหมด9ตัวนะผม เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ วันนี้ก็1119เนาะ19ก็ถือว่าเลขสวยนะ ใครอยากจะซื้อก็ตามสบายเลยนะไม่กักไม่ห่วงอย่าลืมกัดนะ อย่าลืมโต๊ะล่ะ <laughs> หยอกหยอกโอเคบรรยากาศตอนเช้านะน่านอนต่อมาก และเย็นมากๆเลยนะ อากาศเย็นมากตอนเช้า รถสัญจรก็จะมาหาของกินกันเนี่ย พ่อค้าแม่ขายเนาะ เดี๋ยวผมค่อยพาไปถ่ายคลิปแบบ หาของกิน วัน เสาร์อาทิตย์ดีกว่า ให้อากาศมันดีๆหน่อย วันนี้อากาศเย็นฝนตกตั้งแต่ตอนเช้ามืดเนาะ
อากาศมันครึ้มอยู่แล้วนี่น่าจะทั้งวันแล้วมองท่า
ใช่ใช่ลองดูนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผมอีกทีหนึ่งตอนปล่อยปลานะครับ เจอกันนะครับ นี่ครับเรามาถึงแอ่งน้ำธรรมชาติแล้วนะครับผมป่าต้นเดินไปก่อนเลยตอนนี้ ถือว่า ตรงนี้ไม่น่าจะมีใครมาจับปลาหรอกนะผมว่านะ เพราะว่า รอบนี้ ผมตั้งใจจะมาปล่อยจริงๆมันก็เป็นความเชื่อหนึ่งเหมือนกันว่า ครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่ ครั้งแรกในชีวิตของผมตั้งแต่เล็กจนโตเพราะว่าปกติผมจะทำบุญใส่บาตร อะไรพวกเนี้ยไปฟังเทศน์ทางธรรมฟังเทศนา นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะให้เป็นหน้าที่ของป่าต้น ถ่ายภาพแล้วนะครับผมแล้วก็พร้อมกับบรรยายนะ อ่ะป่า
ไป กลับสู่แหล่งน้ำ
หวังว่าผมคงไม่สไลด์ลงไปด้วย
ไม่
โอเคผมต้องอธิษฐานจิตอะไรไหมเนี่ย
ได้เลยได้เลย ให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์
19 กับคือจินตนาการปัญญาท่องเที่ยว
โชคดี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  ไปละ
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปฟิวเลย
เข้าไปอยู่ใต้ต้นไม้นั่นแหละ พักเหนื่อยก่อน
ฟิวหายไปเลย
ดีแล้วเขาก็เลือกตัวแข็งแรงแข็งแรงให้
อู้ยดีจังเลย
แค่นี้ก็สบายใจแล้วนะ
สาธุ
อ้าว
เดี๋ยวดูธรรมชาติ
ไปเรียบร้อย
เรียบร้อยรู้แหล่งแล้วทีนี้
อันนี้มันหอยทะเล ไม่รู้ใครเอามาเล่น ปล่อยปลาได้หอยสองตัว
<laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับผม ซื้อปลาหน้าเขียง ซื้อปลาหน้าเขียงมาปล่อยนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ หรือทำให้บุคคลท่านใดไม่พอใจก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม อันนี้ตั้งใจทำนะครับผม ไม่ใช่สร้างภาพนะ เพราะว่ามีความตั้งใจสูง ผมตั้งใจทำตั้งแต่หลายวันแล้วแหละ หลายวันแล้ว แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่งานหลายๆ อย่าง มารุมล้อม มาล้อม มาแบบทำให้เราแบบว่าไม่ว่าง มีงานมาแบบนั้นนะ คราวนี้ผมก็รู้แล้วนะว่า เออ มันมีที่ปล่อยละ แล้วก็รู้แหล่งซื้อ หลังจากนี้ก็ถ้าเกิดว่าผมต้องการมาซื้อมาปล่อย ผมก็สามารถซื้อแล้วก็มาปล่อยได้ที่นี่นะครับผม แต่ว่าทางเข้าเนี่ยต้องก้มอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับผม เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะ แป๊บนึง คนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ หากผมพูดไปมีติดขัดบ้าง หรือมีคำหยาบคายใดครับ หยาบคายใดก็กราบขออภัย ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย